คะกับงานเปิดตัวแล้วของรักโดนี้
โอ้โหก็เป็นเกียรติและตื่นเต้นและดีใจด้วยรวมกันเลย
คือจะบอกว่างานยิ่งใหญ่มา
ใช่
ก
ครับ
และมีหลายเรื่องมากที่เราตามดูโดยเฉพาะ Caution the Wedding เนอะ
แต่
ของเราล่ะคะ
แต่ผมก็โปรเจกต์พ่อชอบ The Wedding นะครับเริ่มจาก Star Hunter
ครับผม
ก็จะบอกเล่าเรื่องราวของ การแต่งงานไม่ใช่การแต่งงานสิเส้นทางกว่าจะไปถึงวันแต่งงานของ LGBTQ ซึ่งจะเป็น เรียลิตี้ซีรีส์เรียกได้ว่าเรื่องแรกของเอเชียเลยนะครับที่พูดถึงการแต่งงานของ LGBTQ
ใช่ฮะคือจะบอกว่าการแต่งงานของ LGBTQ อะครับมันมีคำถามอะไรหลากหลายคำถามเลยเนอะว่าจะเหมือนจะต่างกับงานแต่งงานที่เราเคยเห็นมาไหมจะเป็นอย่างไรจะมีความ
เอ๊ะมันจะแบบต่างยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมแล้วก็ต้องติดตาม
ใช่
เรียกว่าแฟนเหมือนได้ไปเกาะติดไปทำกันเนี่ย เรื่องเลย
ใช่แล้วใช่
ได้เห็นกระบวนการก่อนการแต่งงาน
ใช่เพราะว่า
ได้เห็นทุกกระบวนการได้เห็นใต้เตียงของเราด้วยนะจริงๆคือจะบอกว่าทุกคนเห็นพอชามแบบผ่านหน้าสื่อผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆแต่ยังไม่เคยเห็นพอชาม
ใน
ในชีวิตประจำวันของเราในชีวิตจริงๆของเรา
ใช่อันเนี้ยกล้องก็จะแบบเข้าไปตามอยู่กับเราเลยอยู่ทุก moment ผ่านความสุขความเครียดทะเลาะกันพูดได้ไหมเนี่ยพูด
แบบที่ออกอากาศได้นะ
ใช่ใช่
แล้วแฟนก็จะได้รับ moment ความหวานอะไรต่างๆค่ะ
แน่นอน
แน่นอนคือจะต้องบอกว่าด้วยความที่เป็น Reality Series อะครับความจริงเนื้อหาจริงเรื่องราวจริงใน Reality มีครบแต่มันยังมีความเป็นซีรีส์อยู่อะความเป็นซีรีส์ความจิ้น
ความละมุน
ความมันความ
ความ
moment อะ
บางซีนที่ ตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาไม่เคยได้เห็นเลย
นี่อะไรนี่อะไร
ได้เห็น
จริงเหรอ
เรียกว่าหวานจริงแต่ว่าทะเลาะกันแบบมีแบบเบรกบ้าง
หรือเปล่า
เอาจริงๆว่าเอาจริงๆคือเพราะชามทะเลาะกันบ่อยมากในชีวิตจริง
ใช่ครับทะเลาะกันบ่อยแต่ว่ายิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งรักกัน
ต่อไปเรามีแผนหรือว่าการวางแผนก่อนที่แบบว่าก่อนเริ่มยังไงบ้างด้วยคะ
ก็ตอนนี้ก็ หาสถานที่ได้แล้วหาชุดได้แล้วคือทุกอย่างเตรียมพร้อมเนี่ยเหลือแค่บางอย่างในรายละเอียดที่เราคิดไม่เหมือนกันแล้วมันแบบ เหมือนจะ ใช้ก็อะไรโต้เถียงกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
โต้เถียง
โต้เถียงกันเบา
โต้เถียงเรียกว่า เออโต้เถียงก็ได้
ๆเนี่ยเห็นไหมแต่เริ่มละ
คือจริงๆเรื่องธีมอะเพิ่งคุยกันจบเมื่อ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเองนะแป๊บเดียวเองครับเรื่องธีมอ่ะคือแบบบอกทุกคนเลยก็ได้เตรียมชุดมาให้พร้อมครับธีมจะเป็นดำทอง
ดำทอง ก็เป็นงานแต่งงานที่ใส่ชุดดำมาได้เลย ใส่ชุดทองมาได้เลย
ใช่
จะใส่แบบฟูๆมาอะไร
เปรี้ยวแซ่บมาได้เลยเพราะว่างานแต่งงานของเราอ่ะมันมีแต่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนะถูกปะมันไม่มีเจ้าสาวที่จะต้องใส่ชุดตุ้มๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเพราะฉะนั้นแขกครับเชิญได้เต็มที่เลยนะ
ได้เลย จะดีใจมาก ที่เลย
ในซีรีส์เราได้เห็นจากอ่ะ
การแต่งงานในซีรีส์เหรอครับได้เห็นเพราะอาร์มทำเอง
ใช่เราทำการ์ดกันเองออกแบบกันเอง ในการ์ดเนี่ยมันจะมีเส้นบางๆเส้นเหมือนกับ พูดได้ เป็นแบบเส้นอยู่ในการ์ดเนี้ยใช่ไหมตีกันเรื่องไม่ใช่ตีกันนะโต้เถียงกันเรื่องไอ้เส้นเนี่ยอยู่2 ชั่วโมงว่าเอาตั้งเอานอนเอาอะไรแบบ
ไม่ง่ายเวลาเราแบบเป็นคนแบบรักศิลปะถูกป่ะเวลาเส้นมือมันก็มีความหมายถูกไหมรักการเชิญมางานแต่งงาน ทุก detail อ่ะมีความหมายอยู่ในนั้นอ่ะไม่ได้แบบเบ้เบ้เบ้อินใส่ไปไม่ใช่
การนี้จริงจังซีเรียสว่าในงานแต่งงานของเราเลยนะเราอยากจะนำเสนอสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความเท่าเทียม สมมติเท่าเทียมความเท่าเทียมของมนุษย์ทุกคนเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่เราอยากจะ เพิ่มเติมเข้าไปในขนบธรรมเนียม ได้เห็นแน่นอน บอกเลยได้ไหม ได้บอกเลย
อันนี้เพิ่งตกตะกอนกันมาแล้วก็ เอาว่าไอเดียเนี้ยบอกพี่บอย มันมีความหมายมากสำหรับเราทั้งสองคน คือ
อย่างประเพณีไทยก็จะมีประเพณีขันหมากกั้นประตูเงินประตูทองใช่ไหมครับ ตามปกติแล้วเจ้าสาวก็จะไปนั่งรออยู่เจ้าบ่าวก็จะฝ่าประตูเงินประตูทองไปจนเจอเจ้าสาวทีนี้งานนี้เนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าสาวเพราะฉะนั้นก็ประตูเงินประตูทองกันสองฝั่งไปเลยเท่าเทียมกันฝ่าฟันกันมาเจอกันตรงกลาง
คือมันไม่ใช่แค่ว่าพี่พอ
ขันหมาก ก็ สองขบวนไปเลย
มันไม่ใช่แค่ว่าพี่พอจะต้องฝ่าฟันอะไรมาหา ก็ต้องฝ่าฟันอะไรเพื่อมาหาพี่พอเหมือนกัน
เพราะในความเป็นจริงเนี่ยทั้งสองคนก็ฝ่าฟันอะไรมากว่าจะมารักกันเหมือนกัน
เรา แรกที่แบบว่าเป็นดูซีรีส์แล้วก็ได้แบบ แต่งงาน
ก็ เป็นเกียรติดีใจตื่นเต้นเหมือนมางานนี้เลยแหละรู้สึกว่า ในที่สุด ประเทศไทยก็ มีกฎหมายเพื่อรองรับความรักของมนุษย์ทุกคนสักที
เรื่องว่าสิ่งที่เราสู้กันมาสิ่งที่เราพูดกันมาโดยตลอดและเรียกร้องกันมาเอาจริงๆแล้วอะสิ่งนี้คือสิทธิพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนควรจะมีตั้งแต่กำเนิดซ้ำแล้วก็แต่ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันที่เรามาเฉลิมฉลองให้กับสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะประกาศใช้แล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่ถือได้ว่า เป็นหนึ่งมากแต่กฎหมายสมรสเท่าเทียมอ่ะมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะ กฎหมายสมรสเท่าเทียมเป็นแค่จุดเริ่มต้นเป็นแค่ประตูด่านแรกที่เราเปิดเข้าไปแล้วเราเห็นว่าทุกคนในประเทศไทยยอมรับแล้ว แล้วมันยังมีกฎหมายอื่นๆฉบับอื่นๆต่ออีกให้เราได้สู้และเรียกร้องกันอีก
การแต่งงานก็ไม่แหวนไม่ได้ ในซีรีส์จะได้เห็นแหวนวงใหม่ไหมคะหรือว่าเป็นวงนี้
การแล้วผมจะกรอกหมดทุกอย่างเลย เรื่องนี้เนี่ยใส่มาเป็น10 ปีแล้ว
อ่า
ก็คิดว่า ต้องมีแหละ
อ่า
ให้มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ๆ
อ่า
แต่ว่าเป็นยังไงต้องรอดูกันครับ
สุดท้ายเลยค่ะคุณแม่มากันค่ะแล้วก็คนดูด้วย
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับ Star Hunter Line Up 2025 นะครับผมกับโปรเจกต์ต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เป็นหนังนะครับแล้วก็โปรเจกต์พิเศษของแอปพลิเคชันของ Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วย
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะพอชาม The Wedding นะ
ถูกต้องครับ Reality Series ครั้งแรกของ นะครับ ฝากติดตามด้วยครับมกราคม25ได้ดูแน่นอน
ตอนนี้